หวีดสนั่นตอกย้ำกระแสฮือฮาเดตกัน เปิดภาพล่าสุดลิซ่า Blackpink กับ Frederic Arnault เรียกว่าร้อนแรงหยุดกันไม่ได้แล้วค่ะสำหรับประเด็นเรื่องหัวใจของน้องlisa Blackpink หลังจากล่าสุดมีการแชร์ภาพของเธอกับทายาทมหาเศรษฐีฝรั่งเศสออกมาอีกหนึ่งช็อต ซึ่งก่อนหน้านี้เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ทางนิวเซนสื่อดังของเกาหลีใต้ รายงานอ้างแถลงจากตัวแทนของ YG Entertainment ต้นสังกัดของวง Blackpink เกิร์ลกรุ๊ปชื่อดังระดับโลก ว่าทางค่ายไม่สามารถยืนยันเกี่ยวกับข่าวเดทของน้องลิซ่าได้ และผ่านไปเพียงแค่ 2 วันถัดจาก Blackpink เพิ่งปิดฉากทัวร์ที่นิวเจอร์ซีย์สหรัฐอเมริกาเมื่อสุดสัปดาห์ ล่าสุดค่ะชาวเน็ตพากันแชร์ภาพของน้องlisa Blackpink กับ Frederic Arnault หนุ่มรุ่นพี่ชาวฝรั่งเศสที่ตกเป็นข่าวด้วยกันมาอย่างต่อเนื่อง ในระยะหลัง ซึ่งล่าสุดมีคนเห็นทั้งคู่ใช้เวลาด้วยกันที่เล้าซาลอนณสนามบินนานาชาติลอสแองเจลิส หลังเพิ่งจะมีแฟนๆสงสัยว่าทั้งสองอาจจะไปเที่ยวด้วยกันมา ที่ใช้เวลาพักผ่อนระหว่างเดินทางที่เล้าซาลอนณสนามบินนานาชาติลอสแองเจลิส และมีชายหนุ่มชาวต่างชาติคนหนึ่งนั่งอยู่ข้างๆ ซึ่งแฟนๆเชื่อว่าเป็น Frederic Arnault ลูกชายของเบอร์นาร์ดอาร์โนล CEO ของ LVMH นั่นเองค่ะ และข่าวลือเกี่ยวกับความสัมพันธ์ส่วนตัวของทั้งคู่ เริ่มมีข่าวเป็นความจริงขึ้นเรื่อยๆ ล่าสุดเพิ่งจะมีคนสงสัยว่าทั้งสองอาจไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันค่ะ ซึ่งในภาพที่สนามบินนานาชาติลอสแองเจลิสยังมีผู้จัดการของน้องลิซ่าเดินทางมาด้วยค่ะ ซึ่งภาพนี้ก็ยิ่งตอกย้ำกระแสข่าวเด็ดของทั้งคู่ พร้อมทั้งสร้างเสียงหวีดกันรัวๆในโลกโซเชียล ซึ่งแฟนๆจำนวนมากก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายค่ะ และในกรณีของน้องลิซ่าดูเหมือนว่าคำแถลงการของค่ายจะประกอบกับภาพล่าสุดที่เพิ่งออกมาในวันนี้ ก็ดูเหมือนว่าน่าจะมีมูลสูงเกี่ยวกับข่าวเด็ดกับทายาทเศรษฐีฝรั่งเศสรายนี้ค่ะ ขณะที่แฟนๆต่างเข้าใจและส่งกำลังใจให้กับน้องลิซ่า โดยหลายคนคอมเมนต์ว่าถ้าน้องพูดคุยกันแล้ว เห็นว่าคนนี้เป็นคนน่าคบหา ตัดสินใจจะเดทคนนี้ก็ไม่ติดสำหรับแฟนๆแล้วน้องลิซ่ารักใคร เราก็รักด้วยค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวของน้องlisa Blackpink ที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ